หน่อยครับ
ครับผมพงศิริสจวิชิตแปดริ้ว
ครับวันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกเลย เป็นไงมาสอบครั้งแรกเกินไป
เกินไปจุดสี่
จุดสี่นะ ก็เดี๋ยวรอชั่งจริงแล้วเนาะ
ร้อยชั่งจริงไหมครับ
แล้วน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลร้อยยี่สิบหกเนี่ย
สี่โล
สี่โลนะ ถือว่าต่ำสุดหรือยัง
ก็ร้อยยี่สิบห้าครับ
ยังพอไหวนะ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
การชัยครับ
การชัยเคยเจอกันไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอเลย ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูแล้วครับ
เป็นไงการชัยเขามีอะไรบ้าง
ก็ครบเครื่องครับ
อืมครบเครื่อง ก็สไตล์คล้ายๆเรา
ครับ
มีลูกหนักเหมือนกัน
ครับ
และเราเคยเจอมาก่อนไหม
ยังเลยครับ
ยังไม่เคยเจอ ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาแล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
เตะขาแล้วก็
อืม
เข่า
ครับผม
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้เจอมวยคล้ายๆกัน
ก็ ต่อยหมัดเตะขา
อืม ก็พร้อมแลกเลยเนาะ
พร้อมแลกเลยครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนครับ
ที่อ้อมน้อยครับ
อืม เป็นไงวันนั้นไปชกที่นู่น
แพ้คะแนนครับ
ไปแพ้ใครมา
ชัยมงคล
ชัยมงคลนะ วันนั้นเขาใหญ่ด้วยไหม
ใหญ่ครับแต่อืด
เออ วันนั้นไปต่อยเท่าไหร่อะ
ร้อยยี่สิบหก
ก็ร้อยยี่สิบหกนี่แหละ แต่ยังไงรู้สึก
อืดๆนะ
อืดๆนิดหน่อยนะอ่ะแต่พรุ่งนี้ก็น่าจะดีขึ้น
อย่างนี้ก็
แล้วตอนนี้เราซ้อมอยู่ที่ไหน
สจวิชิตครับ
ต้องมาอยู่ที่นี่นะ
ครับ
รวมรวมกี่วัน
ลงนวมได้สองอาทิตย์แล้ว
อืม ก็สองอาทิตย์มาเก็บตัวที่นี่เนาะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ก็ยี่สิบเจ็ดครับ
ครับ คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
หกสิบสองครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยต่อยหมัดเตะขา
มวยบูนะอ่าซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสาม
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ร้อยกว่าครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับฝากเป็นกำลังใจนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับ ตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเพชรสีคิ้วกองสจวิชิตแปดริ้วครับ
อ่าถือว่ากอกับบานาเดิมนะ
ครับผม
วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยสามเก้าครับ
โอ้ใหญ่เลยนะ
ครับ
ปกติเราชกเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามหกครับ
เออ ยังไม่ถึงร้อยสามสามเก้าเลยนี่คือร้อยสามเก้าครั้งแรกไหม
ครับ อ๋อหลายครั้งแล้วครับ
หรือว่า เคยต่อยใหญ่อยู่แล้วอ่า
ใหญ่
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เจอกับแบงค์ไทยครับ
อืม เคยเจอกันไหม
เคยเจอกันที่อ้อมน้อยครับวันนั้นพลาดแพ้น็อกยกสองครับ
อ๋อ ไปโดนอะไรรู้ตัวไหม
ไม่
ไม่รู้เลย แต่พอไปดู replay เราไปพลาดโดน
ยกสองครับ
โดนศอกนะ วันนั้นเรายังไงต้นๆก็คิดว่าจะดูไปก่อน
ครับ
แต่เขาไม่ดูเลย
ครับเอาไปติดไปแลกกับเขาด้วยครับ
อ่า ก็คือกะว่าถ้าเขามาเราก็รอสวนเลยแต่กลายว่าเราไปพลาดก่อน
ครับ ครับ
แล้วพรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
อ๋อก็ ดักเตะดักแทงกันก่อนครับถ้าวงในก็ดักแทงเอาครับ
อืม อืม ก็คือไม่วู่วามแล้ว
ไม่ครับ
แล้วไฟนี้มาเก็บตัวที่ไหนครับ
สจวิชิตครับ
อ่ามาอยู่ที่นี่กับพงศิริด้วยกัน
ครับผม
คู่บ้างผู้ซ้อมมีใครบ้างตัวใหญ่เนี่ย
อ๋อ พี่จรวดศึกพี่ สตาวแล้วก็ พี่พงศิริ
อืม ก็ตัวใหญ่เลยเนาะ เก็บตัวกี่วันไฟนี้รวมๆแล้ว
สี่อาทิตย์ครับ
สี่อาทิตย์ได้นะ น้ำหนักนี้เราต้องคุมไหมเนี่ยร้อยสามเก้า
คุมนิดเดียวครับ
คุมนิดเดียวนะ ประมาณ
สองโลสามโลครับ
สามโลนะ สบายๆเนาะ
ไป
คิดว่าน้ำหนักนี้ห่วงเรื่องแรงปะทะไหม
อ๋อห่วงนิดนึงครับ
อืมแต่เราก็
ไม่เป็นไรครับ
พยายามตีหัวเข้าบ้านเอา
ครับเราได้ใหญ่กว่าครับ
โอเคอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสามครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยกิโลละ
หกสิบเจ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ขวาครับ
อ่าก็ครบเครื่องอะเนาะ
ครับผม
อ่าซ้ายสายขวาเราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
เราชกมวยทั้งหมดดีประมาณ
ร้อยกว่าครั้งแล้วครับ
ฝากน้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมพยัคฆ์พยัคฆ์ลำพองครับ
อ่าวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
สามหกครับ
สามสิบหกกิโลนะเป็นไงชั่งครั้งแรกผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านนะน้ำหนักนี้คุมกิโลเนี่ยสามสิบหก
สองโลอ่ะ
คุมมาสองโลนะ แล้วเราได้ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่บ้านครับ
ค่าย
พยัคฆ์ลำพองครับ
อ่าที่จังหวัด
สกลนครครับ
อ่าว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างครับที่นู่น
มีพี่ๆในค่ายครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
เป็นเดือนครับ
เป็นเดือนเลยนะล่าสุดชกไว้ที่ไหนเรา
อ้อมน้อย
อ้อมน้อยนะเป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกใครมา
ผมจำไม่ได้ครับ
ไปเจ้า เพชรเงินทอง เออเป็นน็อกเพชรฆาตนะน็อกเข้ามายังไง
ผมขวางตีเขาครับ
คืออาศัยในเลย แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เจอกับฟ้าเพชรครับ
อ่าเคยเจอฟ้าเพชรไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอเลยได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็เขาก็ตามนั่นแหละครับ
อืมก็ดูแล้วฝีมืออาจจะใช้ได้ และเราวางเกมวางแผนไงดีตามสไตล์เราเนี่ย
รอดูมันชกได้ครับ
อืมแล้วเราถนัดอะไรที่สุด
ถนัดเขา
ถนัดเข่า คิดว่าเดินยกไหนดีพรุ่งนี้
ตามแผนก่อนนะ
อืมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบสามครับ
คนจังหวัดอะไร
สกลนครครับ
ไปปล่อยกิโลครับ
สองครับ
เท่าไหร่นะ
ไปปล่อยสามแปดครับ
สามสิบแปดกิโลนะพื้นเพเราเป็นมวยสไตล์อะไร
เดินดู
เดินบูนะถนัดซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
ห้าเจ็ดครับ
ร้อยห้าสิบ
เอ็ดครับ
ร้อยห้าสิบเอ็ดนะเราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณกี่ไฟล์ละ
เยอะครับ
ประมาณ คร่าวๆได้ประมาณเท่าไหร่
จำไม่ค่อยได้
คิดว่าเท่าไหร่สามสิบสี่สิบถึงไหม
น่าจะถึงครับ
อ่ะฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ขอกำลังใจจาก บ้าน เราบ้านผ่อนด้วยนะครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับโอเคน้ำตัวหน่อยครับ
ผมฟ้าเพชรโตโยต้าระยองครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
สามสิบหก
สามสิบหกนะเป็นไงมาชั่งครั้งแรกผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านนะเราได้คุมมากี่โลครับน้ำหนักนี้
อืม บ่อยบ่อย
ปล่อยๆเลยปกติเราชกเวทเท่าไหร่ครับ
สามสิบสาม
สามสิบสามนะเราปล่อยๆต้องเจอใครครับพรุ่งนี้
พยัคฆ์
อ่าเคยเจอกันไหม
ไม่
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นเขาไหม เคยเห็นเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เขามีขวางหน้า
เออก็มีเข่าในเนาะแล้วเราวางเกมวางแผนไงดี
ตามสไต
ตามสไตล์เราสไตล์เรายังไงอะ
ฝีมือ
ฝีมือ คิดว่าพรุ่งนี้ต้านเข่าเขาไหวไหม
ไว้
ไหวนะแล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
โตโยต้าระยอง
อยู่ที่ระยองเลยเนาะ
ชลบุรี
ชลบุรีนะมีคู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
บ้าน มีฟ้าแลบ
ฟ้าแลบ
แล้วก็งาทองครับ
อ่าก็มีเพื่อนๆช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันนะรวมๆแล้ว
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์นะเพียงพอไหม พอนะล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนครับ
อ้อมน้อย
เป็นไงวันนั้น
แพ้
ไปแพ้ใครมาจำได้ไหม
หนึ่งล้านเลย
เออไปแพ้ยังไง
สูสี
เออคิดว่าเบียดเบียดกันนะเนาะแล้วล่าสุดชกเท่าไหร่กิโล
สามสี่
สามสี่นะแต่พรุ่งนี้สามหกเลยหนักใจไหมเรื่องแรงปะทะเนี่ย
ไม่
ไม่หนักใจคิดว่าฝีมือไวกว่าไหม อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสองครับ
คนจังหวัด
ชลบุรี
มาไปปล่อยกิโล
สามหก
อ่าพื้นเพเราเป็นมวยอะไร สไตล์เรา
ฝีมือ
ฝีมือนะถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
สี่แปด
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ยี่สิบห้า
ยี่มาไปฝากน้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ เพชรดำสกสุไหงยิม
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่นะมาสอบเป็นไงครั้งแรก
เกิน
ประมาณ
ปอนด์มา
ปอนด์กว่านะแล้วเราคุมมากี่โลกันหน้านี้
ประมาณสี่โลห้าโล
สี่โลนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
สกสุไหงยิม
บอลผู้ซ้อมมีใครช่วยบ้างตอนนี้
มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
พรุ่งนี้ต้องเจอกับ
เพชรพยัคฆ์ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เดิน
เออ
ล็อกคอดีครับ
เดินล็อกจับในนะวางเก็บวางแผนกันดีเจอมวยเดินแบบนี้
ก็ เรื่อยๆตามสไตล์ครับ
อ่าล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ฝีมือ ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ไปชนะใครมา
สมิงเดชครับ
เออที่อ้อมน้อยช่วงไหน
ประมาณเดือนที่แล้ว
รอบรอบเย็นไหม
รอบรอบแรกครับ
รอบแรกช่องสามเหรอเอาแล้วพรุ่งนี้ก็ชกเที่ยงเหมือนกัน
เอ้ยต่อยจิตเมืองนนท์ครับ
ตอนจิตเมืองนนท์ก็คือรอบเย็นเลย
ใช่ครับ
อ่าก็ น้ำหนักร้อยสี่นี่คิดว่าตึงไหม
ก็ พอดีครับ
พอดีพอดีอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ประมาณห้าสิบห้าสิบหก
เพื่อนเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณห้าสิบครั้งครับ
ฝากน้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ด้วยครับเต็มที่นะครับ
ครับผมขอบคุณครับไปครับ
การชัยจิตเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดน้ำมันเป็นไงชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ร้อยยี่สิบหกครับ
ผ่านสบายเลยคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ก็สี่ห้าโลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่
จิตเมืองนนท์ครับ
ไฟนี้เก็บตัวรวมๆกี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
อ่าเพราะว่าเพิ่งชนะน็อกมา
ใช่ครับ
ไปน็อกใครมานะ
นอกเพชรท่าเรือครับ
อ่าวันนั้นน็อกด้วยอะไร
ด้วยเตะขาครับ
เตะขาคิดว่าจะจบไวแบบนี้ไหมตอนนั้น
ไม่ครับ
เออแต่พอจบไปก็เลยได้ชกต่อเลย
หยุดนานด้วยครับครับ ครับผม
แล้วต้องเจอใครครับพรุ่งนี้
พงศิริครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ไม่เคยเจอเลยได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังครับ
ครับ ก็ดู
เป็นไงครับมีอะไรบ้าง
ครับเขาก็มีเตะขาต่อยหมัดครับ
อ่าก็คล้ายๆเราเลย
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอคล้ายเรา
ก็เรื่อยๆครับ
อืม
ดักออกเอาครับ
ก็ชิงจังหวะเอาเนาะ
ครับ
เรากลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์แล้ว
ไปไปเดียวครับ หยุดไปปีหนึ่งครับ
ไฟต์เดียวก็คือ ไฟต์ก็คือหายไปปีหนึ่งตั้งแต่ชกวันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เพิ่งกลับมา
ครับ
เพิ่งถึงสามนาทียังเนี่ยล่าสุดเนี่ย
ยังครับนาทีครึ่งครับ
ยังเลย เออก็คิดว่าร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ร่างกายไม่น่ามีปัญหาครับ
อืมก็พอซ้อมอยู่ตลอดเนาะ
ครับซ้อมตลอดครับ
อารมณ์รวมไฟต์ที่แล้วเนี่ยรวมๆเนี่ยซ้อมมากี่เดือนรวมๆแล้ว
ไฟต์ที่แล้วผมซ้อมสามเดือนครับ
อืมดีก็เพิ่มไปอีกเดือนหนึ่ง <laughs> โอ้โหแล้วฟิตเบี้ยเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อยู่ค่ายตลอดครับ
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ครับ
คนจังหวัด
ยโสธรครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ปล่อยหกสิบสองครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับ
อ่าเราซ้ายหรือขวา
ถนัดขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม แบงค์ไทยสักปราบครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามเก้าครับ
มาสอบเกินไป
จุดจิตครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ห้าโลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่
ปอบอินครับ
อ่าก็มาอยู่ได้กี่ไฟต์แล้ว
ห้าหกไฟแล้วครับ
เป็นไงผลงานช่วงหลัง
ก็ถือว่าดีครับ
<laughs> เออก็มีสลับกันไปเนาะ
ดี ครับครับสลับกันไปครับ
ล่าสุดเราไปชกที่ไหน
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
ไปแพ้ด้วยอะไรวันนั้น
น่าจะเขา
เออก็คือเขาใหญ่อะเนาะ
ใช่ครับ
เออแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
คาเฟ่สีคิวครับ
เคยเจอกันไหม
เคยเจอครับ
เจอที่ไหน
ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
ผมชนะน็อกครับ
ไปน็อกเขายังไง
สองครับ
เออเขาบอกเขาจำไม่ได้เลย เราไปปิดเกมเขายกสองไวเลย
ใช่ครับ
เราไม่ยืนคุยเลยเหรอ
ไม่ครับ
อัดเลย
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้มาเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเลยก็คือใครเชียร์เรานี่สามยกแรกขอไปก่อนเลย
ตามสไตล์แล้วครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสี่ห้า
ค่อยว่ากัน
<laughs> ไม่เอาแบบไฟแล้วแล้วนะ
ไม่เอาครับ
เอออ่ะเราใหญ่แล้ว
ยี่สิบห้าครับ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ไปปล่อยกิโล
หกสิบแปดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยสไตล์ดุดันครับ
อ่าเราถัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
หกสิบหกครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
ร้อยครั้งครับ
ฝากพี่น้องค่อยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับ ฝากเป็นกำลังใจเชียร์แบงค์ไทยผมนะครับ
อืม
สีเชฟเต็มที่ครับ สู้ๆครับ ลุย
นะโอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับเป็นพยัคฆ์พุทธชาชื่น
วันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยสิบสี่ครับ
อ่าก็มาพอๆกันเนาะ
ครับ
เราซ้อมคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
สามสี่โล
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
สิทธิ์กำนันหนึ่งครับ
ครูบาผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
มีกล้อง เอ้ย มีเนื้อธรณีครับ เนื้อเพชรครับ
อืม ครับเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
เยอะอยู่ เดือนกว่าครับ
อ่าพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เพชรดำครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาก่อนหน้านี้ไหม
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ฝีมือครับ
เออวางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เราเลยล่าสุดชกไว้ที่
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะใครมานะ
ใช้แปดครับ
ไปพลิกเท่าไหร่วันนั้น
พลิกห้าหนึ่งครับ
เอออัดฉีดเท่าไหร่วันนั้น
สองหมื่นกว่า
เออก็พอได้กำลังใจหน่อย
ใช่ครับ
แล้วกลับมาชกได้กี่ไฟต์แล้วนี่
เนี่ยไฟไฟแรก
เออ หายไปกี่เดือน
เดือนหนึ่งเต็มเต็ม
เดือนหนึ่งแล้วเพิ่งกลับมาเนาะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ห้าสิบสี่ครับห้าสิบห้า
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ครบเครื่องครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยหกสิบแปดครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
ประมาณห้าสิบได้
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอน
ขอบคุณครับ